ทำไมเสียงดังเวลาลุก
ก็มีนั่งหมดเลย ทั้งพระอาจารย์ทั้งโยมก็ ลาลงไปทุกปี
พับพายหน่อย
อาจารย์บอกจะถือยังไง
เอากำนี้ไว้หน่อยเอากำนี้
ได้จะดอกไม้ถวายพระอาจารย์เลยจะได้โปร
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู ปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุส พุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพ เอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทัง ตาริปุริสโยคานิอันทปุริสปุคลา สาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย กิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุต ปุญญาเกตังโลกาสาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา พุทโธวิชา สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร มาสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตา สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิน เหติสุปฏิปันโนภะคะวะโต อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโน โตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆยติทังจันตาริปุริสยุคานิอันทปุริสปุ เอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย เนยโยทากิเนยโยอัญชลีกรณิโยตรังปุญญาเขตังโลกาสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัม วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเด สานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตา สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวทิตา วินโยหิติสุปฏิปันโน โตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโต โกสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอันตปุริสปุ
กลาเอ
เอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ หุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย ชลีกรณิโยอนุตตรัง เขตังโล
จะได้เข้าข่าว
กัสส ต
น้ำอะไร
ิ ชายันโตโพธิยาโมเล
นึกถึงตอนปลูกใหม่ๆก็
นังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย
รดน้ำต้นโพ แล้วก็โตเร็ว อยู่
โหหิชย
ก็ไปด้วยกันที่วัดเขาสนามชัยที่เอามา
สุชยมัง อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภ
ตอนนั้นใส่รถเก๋งมาได้แค่6 ต้น จำได้ โยมกลับมาด้วย
คะเลอภิเสเก พระพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนัง
แต่ตอนที่มาทำตรงนี้ ใครเอามาปลูกเพิ่มไม่รู้เยอะ เยอะเกิน
ตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตัง
<laughs>
สุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปดากินังกายกัมมัง มังปะทังขีนังปะทังขีนังมโนกัมมังปะนิ เตปะทังขีนาปะทังขีนานิกันตวะนาลพันตเท ปะทังขีเนทิวาตปฏิอาทิโจรติมา ทิมาสันนาโตกติโยตปฏิชายิตปฏิพระมโนอัตสพะมโหรตังพุทโธตปฏิเตชะสะทิวาตปฏิอาทิโจรติมาปฏิ มาสันนาโตกติโยตปฏิชายิตปฏิพระมโนอัตสพะมโหรตังพุทโธตปฏิเตชะสะเทวาตปฏิอาทิโจรติมาภาติ สนโทคติโยตปฏิชายิตปฏิพระมโนอัตสพะมโหรตังพุทโธตปฏิเตชะสะเอเตนะสัจวะเชนะโสทิเมโหโตสัพพทาเอเตนะสัจวะเชนะโสทิเตโหโตสัพพทา สาธุสาธุ สาธุเคยได้ยินคำว่าคว่ำหม้อไหม ลดให้หมดเลยนะลดให้หมดเลย
เช็ดมือเช็ดเท้า ออยชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ออยเอ้ยเธอชุ่มฉ่ำนะ
แล้วต่อไปคว่ำตุ่ม คว่ำหม้อคว่ำถังคว่ำตุ่ม
อาจารย์มีตุ่มนี่
<laughs> มีตุ่ม อาทิตย์บุญกันหน่อยนะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญกุศล ในการนอบน้อมบูชาสักการะ
การนอบน้อมบูชา
ต้นพระศรีมหาโพธิ์ และกุศลทั้งหลาย
กุศล
อันเป็นไปในทานศีลภาวนา
เป็นไปในทานศีลภาวนา
ที่ได้บำเพ็ญไว้ดีแล้ว
ที่ได้บำเพ็ญไว้
ให้แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ให้แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ทั้งในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ
และปัจจุบันชาติ
ตลอดถึงเทวดาทั้งหลาย
ถึงเทวดาทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษาอยู่ณบริเวณนี
ที่ปกปักรักษาอยู่บริเวณ
้ พร้อมทั้งท้าวสักกเทวราช
พร้อมทั้ง
ท้าวจตุมหาราชิกา
จตุมหาราชิ
พญายมราช สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด สามารถอย่างรู้ในส่วนกุศล
สามารถจะรู้ในส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้แล้วนี้
ข้าพเจ้าอุทิศให้
โปรดมีจิตโสมนัสยินดี
มีจิตโสมนัสยินดี
ร่วมอนุโมทนา
ร่วมอนุโมทนา
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
เป็นผู้มีศรัทธา
เป็นผู้มีศรัทธา
ถึงพระรัตนตรัย
ถึงพระรัตนตรัย
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
และอบรมไตรสิกขา
และอบรมไตรสิกขา
เพื่อความพ้นจากทุกข์
เพื่อความพ้นจากทุกข์
เช่นเดียวกับข้าพเจ้าด้วยเทอญ
เดียวกับข้าพเจ้าด้วยเถิด
สาธุสาธุสาธุกราบพระกันนะ
สาธุสาธุสาธุ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กายเยนะวาจายวเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหตุอจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวพุทธีสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกายเยนะวาจายวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหตุอจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวธัมเม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กายเยนะวาจายวเจตสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหตุอจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวสังเค สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอนุโมทามิ
กลับพระอาจารย์ด้วยกลับพระอาจารย์ก่อนพระอาจารย์หันหน้ามาให้พวกโยมกราบก่อน
อืม
นิมนต์พระอาจารย์บุญชู พวกโยมจะได้กลับพร้อมกันทีเดียวไงคะ
นิมนต์หลวงพ่อ
ใช่
เอาเก้าอี้มาถวายหลวงพ่อหน่อยแล้ว
งั้นแหละ
เก้าอี้มา
อ๋อ
จะได้กลับพร้อมกันทีเดียว
นิมนต์ นิมนต์หลวงพ่อ
อืม
นี่เอามานี่มาใกล้ๆนี่ดิ
พระอาจารย์ก็ขึ้นนั่งด้วยสิ
อืม
นิมนต์ค่ะนิมนต์ก่อน
อ้าว
นิมนต์อาจารย์ครับ
พวกโยมจะได้กลับทีเดียว
อ้าว
พวกเรา นั่งเรียบร้อย พวกเราทั้งหลายกลับนมัสการขอบคุณพระอาจารย์
อ่า สาธุ สาธุสาธุขอให้เจริญในกุศลธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นปัจจัยให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง
ที่ประมาทไปก็ขอขมาด้วยนะเจ้าค่ะ
อหังขมามิ
โยมขอพร
ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง อยู่เย็นเป็นสุข
สาธุ
อายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขึ้น เจริญในกุศลธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป มีโอกาสก็มาปฏิบัติธรรมจะได้สะดวกเพื่อเป็นไปเพื่อความพ้นจากทุกข์ทั้งปวง อย่าได้ผุดได้เกิดเลย
มันก็รู้แต่ว่าโยมมาขึ้นรถบัสเนี่ยโยมมาไง
มารถที่พาวลี
อ๋อ
ที่พาวลีที่สุดจะกลับรถบัส
ได้มรรคผลนิพพานสมบัติ
ไปหยิบรถเข้าไปถึงบ้าน
ปรารถนาอย่างเดียวไม่ได้นะต้องมาปฏิบัติด้วย
ปฏิบัติจะได้แน่นอน
เฮ้ยกราบลาอาจารย์เลยครับ
เอ๊ะ มันอยู่ที่ไหนเอาก็ได้
ศรัทธามาบูชาพระพุทธเจ้า
หรือเพิ่งมา เมื่อกี้ไม่ได้ยินเพิ่งมาใช่ไหมใหม่เนี่ย
เมื่อกี้ก็ดังอยู่นะ
เหรอ
ดังอยู่
หรือประสาทหูผมไม่ดี สาธุสาธุให้เจริญในธรรมวินัยยิ่งๆขึ้นไป เดี๋ยวมีโอกาสก็มาแสดงธรรมใหม่เนาะ หรือมาปีกวิเวกก็ได้ อย่าได้ไปเพื่อความพ้นจากทุกข์ทั้งปวง สาธุสาธุสาธุ
ขอบพระคุณอาจารย์ด้วยค่ะ
เดี๋ยว
ต้องยกไปไว้ที่รถใช่ไหม
รอสักครู่ พอดีมือไม่ว่าง
อะไรเราต้อง